สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranrom Coin Channal นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญก็หลักๆเลยนะครับ ก็เน้นรับซื้อเหรียญแล้วก็ให้ข้อมูลอัปเดตข่าวสารเหรียญในกระแสต่างๆนะครับ จากกลุ่มซื้อขายแล้วก็เพิ่มช่วงพิเศษด้วยนะครับ ก็คือช่วงนี้นะครับ เดินตามนักสะสมนะครับนี่นะครับ ก็สำหรับท่านที่มีเหรียญนะครับ ก็ ติดต่อเน้นติดต่อทางไลน์เท่านั้นนะครับ ท่านที่ต้องการจะขายนะครับ ดูคลิปช่องไหนส่งขายช่องนั้นได้เลยนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อนี่นะครับ ไลน์ ID นะครับ สแกนได้เลยนะครับ หรือว่า แอดก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวมา เริ่มรับชมกันเลยนะครับ เดี๋ยวแนะนำช่วงนิดนึงนะครับ ช่วงเดินตามนักสะสมนะครับ ก็ <coughs> ประมาณว่า มีนักสะสมรุ่นใหญ่ๆนะครับเขามีเหรียญเอามาโชว์กันนะครับ เดี๋ยวเราลองมาศึกษาไปด้วยกันนะครับว่าเหรียญที่เขามีหายากและมีความพิเศษยังไงนะครับ ไม่ต้องเสียเวลานะครับ เดี๋ยวมารับชมกันเลยนะครับ กับเหรียญแรกนะครับ เหรียญนี้นะครับ 50 สตางค์กาญจนาภิเษกนะครับ พิเศษยังไงนี่เพื่อนๆลองดูก่อนนะครับ พิเศษยังไง <coughs> เห็นไหมครับ ด้านหลังนะครับเป็นตราสัญลักษณ์ของปีกาญจนาภิเษกนะครับ แล้วก็ถ้าพลิกมาด้านหน้านะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นแบบด้านหัวของเหรียญแบบหมุนเวียนปกติทั่วไปนะครับ เหรียญนี้นะครับจัดอยู่ในกลุ่มเหรียญ MTO นะครับ MTO ก็คือ Made to Order นะครับ เดี๋ยวผมอธิบายนิดนึงนะครับ MTO นะครับ คือแบบ Made to Order ผลิต จากข้างในโรงกษาปณ์เท่านั้นนะครับ แต่ว่าหลายๆท่านสอบถาม Made to Order นอกโรงกษาปณ์นอกกรมอ่ะมีไหมนะครับ นอกกรมอาจจะไม่ได้เรียกว่า made to order นะครับ นอกกรมจะเรียกว่าเหรียญดัดแปลงหรือว่าเหรียญปลอมแปลงนะครับ ถ้า made to order ก็คือถ้าเป็น MTO อ่ะก็มีอยู่ชนิดเดียวนะครับ เป็นเหรียญประมาณนี้นะครับ ก็ลองศึกษาหาข้อมูลกันดูนะครับ นี่นะครับ ส่วนเรื่องราคานะครับ สภาพแบบนี้เหรียญ MTO ลักษณะนี้นะครับ ไม่ต่ำกว่า 10,000 บาทอย่างแน่นอนนะครับ นี่นะครับก็ เหมือนกับ อย่างที่คอนเซปต์ของคลิปนะครับ เดินตามนักสะสมนะครับ อันนี้ก็คือมีการนำออกมาเผยแพร่กันนะครับ ให้ได้รับชมกันนะครับ เหรียญแบบนี้ก็มีอยู่นะครับ แต่ว่าหายากมากๆนะครับ ราคาถึง หลักหมื่นนะครับ หายากจริงๆนะครับ แบบนี้นะครับก็มาให้ดูเพื่อ เปิดโลกนะครับ เป็นแนวทางแล้วกันนะครับ ว่าเหรียญแบบนี้ก็มีอยู่จริงนะครับ เดี๋ยวมารับชมเหรียญที่2กันนะครับ นี่เหรียญที่2นะครับ ก็เป็นเหรียญที่ เกี่ยวเนื่องกับปีกาญจนาภิเษกเช่นเดียวกันนะครับถ้าเราสังเกต จุดหนึ่งนะครับปีกาญจนาภิเษกก็มีอะไรแบบนี้ออกมาเยอะนะครับอันนี้เป็นเหรียญ แน่นอนนะครับเป็น MTO แน่นอนนะครับด้านหลังกาญจนาภิเษกแล้วก็ ด้านหน้าเป็นเหรียญหมุนเวียนทั่วไปนะครับแต่ว่าความพิเศษของเหรียญนี้นะครับเป็นเนื้อนิกเกิล เป็นเนื้อนิกเกิลนะครับไม่ใช่เหรียญ12สีนะครับอันนี้พิเศษขั้นที่1แล้วครับแล้วก็ พิเศษขั้นที่2นะครับด้านหลังไม่ใช่เหรียญหมุนเวียนนะครับถ้าใครสังเกตเห็นนะครับเหรียญกาญจนาภิเษกเหรียญแรก50สตางค์นะครับด้านหน้า ก็เป็นเหรียญแบบเหรียญหมุนเวียนและด้านหลังเป็นเหรียญกาญจนาแต่ว่ามีราคาหน้าเหรียญนะครับเหรียญแรกนะครับถ้าใครจำได้นะครับมีราคาหน้าเหรียญแต่ว่าเหรียญเนี้ยไม่มีราคาหน้าเหรียญนะครับคาดว่าจะเป็นเหรียญ พิเศษนะครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญนี้นะครับนี่ เหรียญนี้นะครับอีกหนึ่งเหรียญนะครับก็เป็น MTO เช่นเดียวกันนะครับอาจจะเป็นการลองพิมพ์หรือว่างานสั่งทำก็ได้นะครับเห็นไหมครับเหรียญแบบนี้นะครับหายาก <laughs> หายากจริงๆนะครับนี่นะครับต้นแบบนะครับคลิปนี้ผมเคยคลิปเหรียญเนี่ยผมเคยเผยแพร่แล้วนะครับเดี๋ยว คลิปเนี่ยผมมาแนะนำอีกครั้งหนึ่งนะครับเหมือนกับเหรียญต้นแบบด้านบนเห็นไหมครับเพื่อนๆเป็นเนื้อทองแดงนะครับแล้วก็อาจจะมีการลองพิมพ์หรือว่า งานสั่งทำนะครับ เอามาปั๊มเอามาตีบนเหรียญ10 บาท2สีนะครับทำให้ เกิดเป็นเหรียญแบบเนี่ยท้าวสุรนารีนะครับหรือว่าย่าโมด้านหลังปีกาญจนาภิเษกนะครับด้านบนน่ะ เป็นรุ่นที่ผลิตออกมาจริงๆนะครับแต่ว่าเหรียญล่างนะครับเป็น MTO เป็นเหรียญหายากนะครับที่แบบพิเศษนะครับเราไม่ทราบกระบวนการที่มาของการทำนะครับแต่เราผลสำเร็จออกมาแล้วก็คือเราได้เห็นเหรียญที่มันแปลกออกมาแล้วนะครับนี่นะครับ น่าจะเป็นลองพิมพ์หรือ MTO นะครับอันนี้คือผม ลองพิมพ์มาผมไม่มั่นใจนะครับแต่ว่าหลายๆท่านพี่ๆจะเรียกว่าเป็นเหรียญ MTO นะครับ นี่นะครับก็มีราคารับซื้อเหมือนกันนะครับเหรียญนี้ผมก็อยากได้นะครับถ้าเกิดว่าเหรียญที่มันเป็นแบบ เป็นเหรียญ10 บาท2สีที่มีลักษณะแปลกๆนะครับก็รับซื้อนะครับใครมีของแท้นะครับย้ำนะครับ <laughs> ใครมีของแท้นะครับรับซื้อนะครับเริ่มต้นที่ 5,000 ถึง 10,000 บาทราคาตามสภาพนะครับสำหรับเหรียญแบบนี้นะครับก็ พอเข้าใจนะครับการอธิบายของผมบางทีอาจจะ สะดุดบ้างนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวจะหาข้อมูลมาเพิ่มแล้วก็ ปรับปรุง วิธีการนำเสนอเรียบเรียงนะครับเพื่อที่จะอธิบายให้เพื่อนๆได้เข้าใจมากที่สุดนะครับอันนี้ก็ มาแนะนำ3เหรียญนะครับ ขอเสริมนิดนึงนะครับเหรียญที่2นะครับก็ด้านหลังเหมือนกับเหรียญที่3เลยนะครับอันนี้เป็นเหรียญที่3นะครับก็มันมีเกี่ยวเนื่องกันนะครับผมว่า เหรียญปีกาญจนาภิเษกเนี่ยปี39เนี่ยมีอะไรแปลกๆออกมาให้เราได้ศึกษาให้เราได้แบบได้เห็นกันหลายเหรียญนะครับถ้าใครคิดเหมือนผมนะครับก็ ลองสังเกตดูแล้วกันนะครับเหรียญแรกที่ผมมานำเสนอ50 สตางค์ก็เป็นปีกาญจนาภิเษกนะครับเหรียญที่2เหรียญ10 บาทด้านหลังก็เป็นปีกาญจนาภิเษกนะครับเหรียญที่3เหรียญนี้นะครับก็เป็นปีกาญจนาภิเษกอีกเช่นเดียวกันนะครับก็เดี๋ยวจะพยายามหาปีกาญจนาภิเษกมาดูอีกนะครับว่า มีเหรียญแบบไหนบ้างนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้มาแนะนำมาพูดคุยกันนะครับว่า นักสะสมอ่ะเขามีอะไรกันบ้างนะครับที่มีการแบบนำออกมาโชว์กันนะครับผมว่ายังมีอีกเยอะแยะมากมายนะครับที่ยังเก็บงำไว้อยู่นะครับนักสะสมยังไม่ได้เอาออกมาเปิดเผยยังไม่ได้ออกมาโชว์นะครับถ้าเกิดว่าพี่ๆเขาเก็บอะไรไว้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเดินตามนักสะสมกันนะครับผมจะมานำข้อมูล เอามา แนะนำนะครับให้เพื่อนๆ FC ได้รับทราบกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับเจอกันคลิปต่อไปกับ Saranrom Coin Channal นะครับช่วงเดินตามนักสะสมนะครับก็ประมาณนี้นะครับเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ